สวัสดีช่วงสายๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดชนเผ่าครับทงนามี ตลาดชนเผ่าหม่งชนเผ่าเหมยครับ เป็นตลาดค้างทางขายมีดผ้า หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับไปลงคลิปหลายมือเติบ เพิ่งลงมาใหม่ครับทุกคน ลงไปประมาณสิบมื้อไปอยู่ไทยสิบมื้อกลับมานี่อีก จุดหมายปลายทางสำหรับทริปนี้ก็คือ เมืองเฟืองลุงแม็กว่าสิพาไปเบิ่งเมืองเฟืองครับไปเที่ยวเมืองเฟืองไปเที่ยวทางเหนือจักหน่อยครับสำหรับทริปนี้ทริปนี้ก็เดินทางสามคนครับบ่าวนายมานำคือเก่า บ่าวนายนอนทั้งรถปุ่นเมื่อคืนบ่ได้นอนว่าซั่น ก็เลยพากันแวะ เก็บบรรยากาศข้างทางกันเบิ่งน้อยหนึงครับสำหรับการเดินทางเที่ยวนี้ หม่องนี้คือตลาดทงนามีเป็นตลาดขายมีดผ่าชนเผ่าหม่งชนเผ่าเหมยครับทุกคน มีเทิงมีดผ้ามีเทิงขวาน เสียมจอบ เป็นอุปกรณ์การเกษตร ก็ว่าได้ มีครบเบิดนี่ เกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าครับ มีเบิดเลย มีทั้งหน่อยทั้งใหญ่มีด ซอย มีดหั่นมีเบิดครับ มีดที่ว่าลุงแม็กเคยเอาไปขาย อยู่นี่ก็มีเด้อ อ่า เป็นเฮ็ดจากปืนแต่บ่หัวยังบ่สำหรับช่วงนี้เนาะ มันหายากแล้วครับ ลุงแม็กก็เซาไปแล้วเพิ่นว่า มันเบิดแล้ว ของก็หายาก มีสองฝั่งทางครับทุกคนฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้ ทางนี้บ่ยาวปานใดครับทางนี้อู้ยาวแฮง เหมือนสิต่อเติมครับบ่ได้มาหึงเติบ ตะกี้น่าสิฮอดนี่น่าสิต่อไปอีกทางพุ่นละมั้งถ้าจำบ่ผิดครับทุกคน บรรยากาศประมาณนี้ละ แวะถ่ายเบิ่งน้อยหนึงครับ เพราะว่า ตั้งแต่เช้ามานี่ท่านได้ถ่ายยังอยู่ <laughs> ออกเดินทางตั้งแต่เจ็ดโมงครับเมื่อวานกะขามมาฮอดนี่ประมาณบ่ายสามบ่ได้ถ่ายหยังเลย มื้อนี้ก็ได้ถ่ายเบิ่งน้อยหนึงครับ ในการเดินทาง จุดหมายหลักๆคือพุละ เมืองเฟืองวังเวียงพุละครับ มื้อนี้ก็แดดดีครับ อากาศแจ่มใส ฝนบ่มีเลย ไปครับคนเดินทางต่อบ่ฮู้ว่าสิเดินทางฮอดหม้องใดกันมื้อนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม มาเอา เออ
เออมามา
มาเอา มาเอา จะมันเอาหยังทานน่ะโอ้ย <laughs> มาแม่
มาลูกนะ
น่ะให้มันน้องกันมัน
อายุ เอาให้น้องเอาให้น้องนะ
พูดนั่นน่ะให้เพิ่นนั่นน่ะ
ให้น้องเด้อ
ให้น้องกันเด้อ นั่นนั่นนั่น
เออ
นั่นนั่นให้เพิ่นนั่นเออนั่นละ ผู้ใหญ่บ่กล้าเอา
บ่กะยะ
<laughs> ออกจากตลาดเมื่อกี้มาน้อยหนึ่งครับขี่มาประมาณเอ่อ บ่ถึงกิโล ก็เป็นตลาดครับ เป็นตลาดทงนามีคือกัน เป็นตลาดขายพวกสมุนไพรนี่นี่แบบนี้เลย มีสมุนไพรมีเหล้าดองยาครับ มีดผ่าก็มีคือกัน ทางในก็เป็นผักครับ
อีหยังนี่นี่มัน
ห่านผักฮะ
เป็นอีหยัง
โอ้คืองามแต่นะ คือเท่แท้ ปอกเหล็ก
ผมอยู่ตลาดทงหน้ามี่ได้ครับ
เออ
มันคือหยังบ่ฮู้คือกัน
<laughs> มันจอมหยุด เอาคืองามแท้
มันช่างเป็นอาวุธที่เหมาะกับข้าซะเหลือเกิน
<laughs>
เท่าไหร่
อันนี้หวะบ่ได้แพงอ้าย
เท่าไหร่
แปดแสน
แปดแสน
แปดแสนกีบ
เราย่างใส่เลยเราบ่อยาก
<laughs>
อู้เห็ดเห็ดบางแท้
อู้งามเว้ยบ่มักอะเพียงดาบในในเกมไหม
โอ้เห็ดตัวเห็ดงามเนาะแปดแสนกีบหรือว่าประมาณพันหน่อยๆครับ
เราแบกเสียมผม
ตลาดก็บ่ได้มีแต่สมุนไพรแล้วก็มีดพร้าครับ มีแนวอยู่แนวกินก็มีคือกัน โซนด้านในก็ขายพวกเครื่องพวกของครับ ของใช้ของสอยต่างๆ หม้องนี้ก็สิเป็นโซนขายข้าวขายแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะ หอยหอมกะปูครับ หน่อไม้หน่อตาว ผักนางอ่างหญ้าต่างๆ ใหญ่เติบอยู่ครับ มาแต่กี้คือยังบ่ใหญ่ปานนี้ แต่มาจากนี้คักอยู่
ลำโพงบ่ดี
ต่อไปพู้นอีก แต่กี้มีแค่โดมนี่ ทีนี้เพิ่นต่อไปทางพู้น ผักก็ประมาณนี้เลยพี่
สองอัน
กิโลกิแลมีเบิดครับ ตลาดทุ่งนามี อันนี้
เย็นเย็น
หอยหอม ปูแดง ต่อหลุม <laughs> แม่ค้าโหมครับลุงแม็ก บรรยากาศคึกคืนคือเก่าบ่ได้แวะหึงเติบครับบ่ได้มาทางนี้โดนเติบเลยทุ่งนามี เที่ยวนี้เราขึ้นไปทางเหนือก็เลยแวะ เอาอีกบ่ เอาบ่ เอาไป เอาเพิ่นย้านครับพู้นเด็กน้อยก็หลายหลาย
อ้าวคนล่อขอบใจหลายๆเด้อสู่ซอยนะคนล่อ
เท่าไหร่นี่เอ่ย
ขายได้ไหน
ห้าสิบพันเราให้แล้วห้าสิบพันเราให้แล้ว
สิบพัน สิบ โอ้ห้าสิบ
ขายหยังลูก
โดยห้าสิบพันเราให้แล้ว
ปูแดงครับ
จะขายหยัง
ปูแดง
มาขายลุงดูไหม
ห้าสิบพัน
จะขายหยัง
โลหนึ่งบ่เอ่ย
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งผักเอาหยาอันหนึ่งนะเอาหยาอันหนึ่งเจะขายหยัง
หญ้าก็มี
จะขายหยัง
หญ้าครับ
เอาเห็ดอันหนึ่งเอา
เอาไปซุปแล้ววะ
เออปล่อยอันหนึ่ง
เอาไปซุปเฮ็ดได้เมนูเดียวบ่แม่
เจ้าเด้มีหยังขาย
หญ้ากล้วย เอาไปซุปแล้ววะ
มีแต่รอยยิ้ม
ทางบ้านเราก็กินด้วยกัน อะ
หญ้านี่นะ
ครับผม
เอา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 สองกับสอง
มาแม่
ขอบใจเด้อ
ครับผม เด็กน้อยหลายหลาย
เอาซื้อที่อยู่ตลาดเราขายนี่
ทางบ้านเราก็กินด้วยกันเด้อหญ้าเนี่ย
แซ่บแซ่บ
บ้านเราก็กินเด้
กินอยู่บ่
มี มีคนกิน บ้านเราน่ะ
ถ้ามาสรุป
แต่ว่าก็น้อย ฮะ
เอาหมดสีนี่ใช่ไหมลูก
อิหยังเกาะ
ยังเสียเอาเบิดอยู่
เอาซ้ำมาซอยแม่ใช่ไหม
พอแล้ว
พอละแม่
ซ้ำนั่นก็ขี่เขียวแหละ
เออ ซ้ำนั้นก็ยำบ่ขาดแล้วเด้
ซ้ำนี่ก็ขี่เขียวขึ้นงัวล่ะ
<laughs> มาพี่แม่
ไปดิ
เท่าไหร่นี่
เก้าพัน
สามพัน
เขาบอกกิน
ยำจนปวดกรามหมดนั่นนี่
เจ้าเนี่ยเอาเนี่ย
อ่ะไหนเล่า
เอาหยาไปกิน
อันภาคอันนี้พ่อเอาวะลูกภาคอันนี้นะภาคกลาง
ขี่เขียว เอาให้เจ้าถือไว้
พอละแม่
เออ เอาเห็ดมาอีกเอาเห็ดมาอีกบาทถุงหนึ่ง
ฮะ เฮ็ด อยู่อยู่ใส่น้อ
ถือไว้เห็ดเอาให้เจ้า
เดี๋ยวเด้อหาก่อนเด้อ
นี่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 
อ่ะนี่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  เอ้ยนั่นล่ะ
เอาไปหมดเลย
เอฟ ซี ลุงแม็ก
เออ
ขอบใจได้เด้อ
เจ้า
เดินทางปลอดภัยเด้อ
จะกินมันขี่เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาขนมให้เพิ่นได้ไหมนี่
ใช่
พอดี
น้อย
นี่หน่อยๆนี่
แรงพอดีมื้อแรงสิอันล่างสั้น
ใจเด้ อใจเด้
เอา
ฮะ
อ
โดยมื้อแรงพอดีสิอัน
วู้เชิญผู้หน่อยประมาณนี้ครับบรรยากาศตลาดทุ่งนามีตลาดชนเผ่าส่วนมากจะเป็นชนเผ่าครับสำหรับตลาดหมองนี้ก็จะมีสมุนไพร ต่างๆเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแล้วก็ทางในทางในพูนปุ่นจะเป็นเอ่อผักนางอ่างหญ้าแนวอยู่แนวกินครับโซนด้านนอกจะเป็นหมู เป็ดไก่ครับแวะถ่ายเบิ่งเล็กน้อยครับเพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดี หลังจากนี้ก็สิเดินทางต่อครับได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเลยครับสำหรับมื้อนี้ป่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสครับทุกคนออกจากตลาดทุ่งนามีแล้วเราก็พากันมุ่งหน้าเข้าสู่ปากซันเลยครับแต่ว่าเราสิไปแวะกินข้าวซะก่อน จากสิพากันออกเดินทางต่อ
มาฮอดปากซันครับหิวข้าวครับ ออกจากเอ่อ จากไหนวะ
พวกเราออกจากอ่า
ปากกระดิ่ง
ปากกระดิ่ง
ทงนามี
แม่นทุ่งนามี
มาฮอดปากซันครับมากินข้าวพากันหิวข้าวกินข้าวแต่เช้าแต่ท่าแขกมากครับ
แวะแวะกินข้าวจักหน่อย
จนตอนนี้ก็สี่โมงแลงละ
<laughs> ป่ะ
อืมพากันตะเลาะเล่นถ่ายคลิปอย่างเดียวไปกินข้าวกินน้ำ
จักสิไปนอนหม้องใดก็บ่ฮู้มื้อนี้
ปากสั้นนี่แหละ
แต่บ่น่าสิผิดปากซัน
เดี๋ยวจะพาปาบานรอไปหาสาวปากสั้น
<laughs> หลังจากกินข้าวแล้วครับก็พากันเข้าที่พักเลยพักกันที่โรงแรมวงเดือน ราคา สองแสน กีบครับเดี๋ยวขึ้นไปเงินไทยให้ว่าจักบาท มื้อนี้ก็สิพักผ่อนซะก่อนครับเดี๋ยวจังออกเดินทางต่อมื้ออื่นแต่แล้วก็อย่าเพิ่งกดนี้ไปซะครับ อี พี นี้ยังบ่จบป่ะเข้าที่พักพักผ่อนกันครับมื้อนี้ สวัสดีมื้อเช้าครับ เห็นบ่ครับนะ นี่ล่ะอีกหนึ่งอุปสรรคของการเดินทางมื้อนี้ครับฝนตก จักทางสิเป็นแนวใดบัดนี้ แฮ่งสิขึ้นไปทางเหนือครับทุกคน บ่ว่าทางสิ สไลด์บ่หรือจั่งใดบ่เดี๋ยวถ้าติดตามครับสำหรับการเดินทางมื้อนี้ ก็ตกแรงเติบครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้ว ก็ยังตกตั้งแต่ตีห้าพู้นล่ะจนฮอด เวลานี้ บ่ว่าสิตกฮอดจักโมงกันเดี๋ยวผมขอเก็บของซะก่อนผลรถเรา เดี๋ยวจะพูนพู้นคันดำๆพู้น ไปเดี๋ยวเก็บของซะก่อนครับเดี๋ยวออกเดินทางต่อเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งอีกครับสำหรับมื้อนี้ ปะแปดโมงครับฝนก็ยังตกบ่เซาอยู่ รถก็มีปัญหาหน่อยหนึ่งครับยางอ่อน หรือบอกว่ายางซึมนี่แหละก็เลยพากันจอดเช็คจักหน่อยครับและจักสิออกเดินทางต่อ ก่อนออกเดินทางครับแวะเติมพลังจักหน่อย ลุงแม็กพากินอาหาร มันเป็นอาหารของประเทศใดนี่
ประเทศลาว อาหารของประเทศลาว
ประเทศลาว โอ้
แต่ที่ประเทศไหนเขาขายอยู่นี่
อิตาลี
ปากสั้น
อิตาลีเนาะ
อิตาลี
ปากสั้นปากสั้น
พริกกีบีมันว่าครับนี่สิเป็นแบบนี้เป็นเป็นเนื้อหมู
อิตาลีบ่วะ
ใช้กับขนมปัง
ต้องถามวัดยังหน่อย
มีซอสมีผักครับ อาหารอิตาลีบ่าวนายว่า
แม่นอยู่บ่
บ่ฮู้กันพ่อก็บอกว่าซั่นล่ะอิตาลีล่ะบ่
ไอ้ว่าแค่คุณๆได้
แม่นพ่อก็ว่าคุ้นๆคือกันล่ะน่าสิอิตาลี มีพิซซ่ามีชาไข่มุก มีน้ำครับ แวะเติมพลังจักหน่อยก่อนออกเดินทางเดี๋ยวสิถ่ายหน้าตาหน่อยว่ามันเป็นประมาณใด หน้าตามันครับ ใส่จัมโบ้ใหญ่สุดราคาสามสิบพัน
ขาย
เดี๋ยวขึ้นเป็นเงินไทยให้จักบาท ฟรี น้ำเป๊ปซี่ผู้ละขวด บ่าวนายได้พิซซ่าถาดหนึ่งถาดน้อย
ยาว
พวกลุงแม็กได้นี่ละพิกกี้บีนี่แหละไป กินแล้วก็เดินทางครับ ส่วนนี้เป็นช่วงเล็กน้อยเปิดเทอมพอดีครับสิบเอ็ดโมงแล้วเพิ่นพากันกลับกินข้าวบ้านกินข้าวแล้วก็กลับโรงเรียนใหม่ครับแต่ว่าเพิ่นพักสองชั่วโมงเด้ดีดี พากันออกเดินทางเมื่อไหร่ครับจนเที่ยงมาฮอดกับตลาดข้างทางบ้านผาเมืองหม่องเก่าหม่องเดิมครับทุกคนขายของป่าของธรรมชาติของอยู่ของกิน และพวก มันเผือก หน่อหวายหน่อตาวหน่อทูนครับ หม่องนี้แต่กี้นี่ถ้าเป็นยามบักนัดเต็มเด้สุดเลยมีแต่บักนัดครับบักนัดหวานก็หม่องนี้แหละที่ว่าแวะซื้อ บักนัดน้ำผึ้งเทื่อแรกก็แวะหม่องนี้ครับตลาดบ้านผาเมือง เบิ่งบักเข่งใหญ่ เตะตา บักเข่ง หน่วยทั่วนิ้วโป้ครับ บักเข่งนี่สิเป็นรสชาติอ่า ส้มหวานน้อยหนึ่งครับ แต่ส่วนมากเห็นแต่น้อยๆเอาหันหน่วยใหญ่นี่นี่ก็แม่น ห้างต่อก็มีครับ ของป่าของธรรมชาติ ยังหลายคือเก่าหม่องนี้ยาวเลยเฮ็ดใหม่ครับ จากทางนี้ สุดพุ่นต่อไปอีกทางพุ่น กำลังเฮ็ด เออของขายหลายอีหลี
บ้านเขาคือว่าบักเข่ง บักขามแพทย์
อันนี้ อิหยังวะนี่ บักอิหยังอันนี้
ป่า
บักจอง บักจองครับ ส้มๆ จักหน่อย
ลองซิมจะล้อ
บักแตงโอ้หลายแฮงของขายเพิ่นกล้วย กล้วยง่าวครับบ้านเพิ่นเอิ้น หน่วยใหญ่นี่หรือกล้วยหอมบ้านเฮานั่นล่ะ บ้านเฮาก็กล้วยหอมไข่เป็นดิดครับนี่ ข้าว เม็ดใหญ่ดีแท้
ลาวใต้เอิ้นบักจัก อันนี้บักจ้องบ่
สุดล่ะ
บักจ้อง
ประมาณนี้ครับ ของอยู่ของขาย
ตลาด
ตลาดบ้านผาเมือง
ฝนบ่ตกนะครับ
บ่มีบักนัดเลย เบิดยามบักนัดล่ะ เบิดแล้วเนาะบักนัด บักนัด
นักเรียน
เบิดยามมันแล้วเนาะบักนัดเนาะ
สบายดี
มันนำบัญญาแล้วมีแต่เขาหางนึ่งได้มาใหม่อยู่นี่
มีแต่ข้าวห้างแล้ววะ
เขาหางนึ่งได้ยังฮอนอยู่เด้อ
ข้าวห้าง
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลที่เขาเจ้ามีเขาห้างนะครับ
โอ้ บักอันนี้คือหลายแท้วะ
เขาห้างก็เฮ็ดด้วยกรรมวิธี
ข้าวเหนียว อันนี้มาขำแพะ
อุ้ย
ใส่เขา
ตัวนี้แฮ่งใหญ่แฮงแหม
เขียวๆเฮ็ด
ไอ้
มะขามบ่ซั่น
ฮะ
เป็นอย่างไส้
มะขาม
เป็นอย่างไส้มัว
บักขาม
มันบักเข่งเลย
มะขามแพะ
บักขามแผบ
อืมอยู่ป่าดิไอ้มาซื้อข้าวหางนึ่งได้กำลังฮ้อนเด้อ
บ้านเราเอิ้นบัก บักบักเข่งครับ บ้านเพิ่นเอิ้นบักขามแผกเพิ่นว่า
ไอ้สิ
ส้มส้ม โอ้ นี่เด้เพิ่นปอกแล้ว
นี่นะ
อืม
เขาห้างมากเลยนะครับฤดูกาลเป็นข้าวเหนียวเลยเนาะ
แบบปอกแล้วก็มี
ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวข้าวห้าง
แปลกๆจักหน่อยของป่าของธรรมชาติ
โลเท่าไหร่อย่างนี้
บ่เคยกินคือกันล่ะผม ผมก็เว้าไปซั้นล่ะ <laughs> น้ำผึ้งก็มี
งงคือข้าวเหมา
น้ำผึ้งเดือนห้า
แบบเดียวกันเลย
เดือนหก
ไอ้ไปเรียนลูก
ยามนี้ก็
สองโลสามได้บ่
ยามข้าวฮางเพิ่นว่า นี่ครับ ข้าวฮางนี่น่าจะเป็นข้าวรมควันนี่ล่ะ ถ้าจำ ผมจำบ่ผิดเดะ เหมือนเคยถามเขาเจ้าอยู่ เป็นข้าวรมควันครับ เอ้อ ของขาย ขายคล้ายคล้ายกันครับ แต่ว่าหลายร้านครับ ว่าจั่งใด
น้องเขาสิขายบักอันนี้ให้เจ้า
บักอะไร
บักเข่งไง
ผมบ่เคยกิน
บักเข่งไง
บักขามแผกเพิ่นว่า ถามชื่อเพิ่นมาแม่นบ่
อืม
เฮากัดบ่ได้จนเฮาบ่อยากกัดเลย
บักขามแผก บักขามป่า
ถามป้าเอาอยู่ป้ามา
แซ่บบ่
ส้มหวาน
ใช่
กินบ่เป็น
ส้มหวาน โอ้ เราบ่เคยกินเนาะ
คือบักขามเลยรสชาติคือบักขาม
คือบักขามเป๊ะเลย
ชิมชิมบ่
เดี๋ยวผมจิ้มนะ ขามแผก อยู่ อยู่แต่ในป่าบ่
เออแม่
เอาไปปลูกแบบ
กินจั่งใดมันนี่ ยามกินมันนี่นี่บ่
มันเป็นเครือหรือเป็นต้น
ฮะ
มันเป็นเป็นต้นบ่
อืมก็ต้องเอาจิ้มตาเอาเลย
เออว่ะ คือบักขามเลย บักขามส้มบ้านเราหั่น
คือกันรสชาติเดียวกันเป๊ะเลย
คือเลย
กินก็คือ แต่เปลือกบ่คือเลย
มาเอาละ ตัวนี้น่ะ
โอ้ย คือ
เอาไปใส่น้ำละใส่ใส่มะเขือ
ส้ม ส้มโพด ส้มแรงครับ
ถามก่อน
รสชาติคือบักขามบ้านเราทุกอย่างเลย
ถาม
แต่ว่า
เจ้าเจ้าเคยกินบ่
เปลือกแตกต่างแล้วก็เนื้อเป็นผุยผุยแต่ว่ารสชาติกับกลิ่นนี่ อันเดียวกันกับบักขามบ้านเราเลย
กินแล้วเป็นไงแซ่บบ่
บักขามเพก บักขามเพกอะเนาะ
ขามขามเพศบ่
ขามเพก
ขามเพก
บ่รู้ละ
ได้แล้ว
<laughs> ส้มแห้งครับ ได้หลายอย่างเติบครับได้บักอื้อ ได้บักส้มๆนี่ละแล้วก็ได้ข้าวห้าง ประมาณนี้ละบรรยากาศตลาดเพิ่นบ้านผาเมืองตลาดข้างทางครับตลาดชนเผ่าไปครับคนเดินทางต่อ จุดหมายปลายทางมื้อนี้เราก็น่าสิได้ไปนอนเมืองคูนครับเพราะว่ามันบ่น่าสิฮอดเชียงขวางหรอกมันสิค่ำก่อน ตอนที่ผมถ่ายนี่ก็ประมาณ บ่ายสองแล้วใกล้สิค่ำแล้ว ระยะทางก็ บ่ไกลดอกครับแต่ว่าทางบ่ค่อยดีปานใดทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีทั้งดีแล้วก็บ่ดีครับใช้ความเร็วบ่ได้ ก็สิประมาณนี้เลยทางอย่างที่เห็นเลยผ่านเมืองต่างๆผ่านหมู่บ้านต่างๆครับแล้วก็ผ่านหมู่บ้านชนเผ่าต่างๆแค่บ่ได้จอดถ่ายแค่นั้นเพราะว่าเรามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองคูนเลยเดี๋ยวมันสิค่ำซะก่อนถ้ามันค่ำมันสิเดินทางลำบากครับ บ่ายสามครับ มาฮอดตลาดบ้านปูเมืองท่าโทมครับตลาดข้างทางหม้องเก่านี่ล่ะ ที่เขาขาย หน่อหวายหน่อทูนครับที่ว่ามีบักบักไฟสีชมพูน่ะหม้องนี่ล่ะ เป็นตลาดชนเผ่าเนาะตลาดน้อยๆข้างทางครับ มีสองฝั่งทางฝั่งทางนี้ เป็นหม้องขายแนวอยู่แนวกิน ทางนี้เป็นผักนางหญ้าต่างๆครับของกินธรรมชาติเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อย จั่งออกเดินทางต่อ จึ๊บจึ๊บนี่หน่อ หน่อทูน หน่อหน่อหยังนี่ละอุ้ย บักใหญ่เลย ของขาย เห็ด บักพริก หน่อไม้บักหุ่ง หอยก็มี เดี๋ยวย่างก่อนจักหน่อยเอื้อย ยาก็มีครับ เป็นยาสมุนไพรบ่ กิฟต์ช็อปก็มี ของขายคือหลายกว่าเก่าวะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าซอยหกซอยครับ ต่อก็มีพู้นใกล้ๆพู้นต่อหลุม ของอยู่ของกินก็ของกินธรรมชาตินี่แหละครับหัวเผือกหัวมัน ยาสมุนไพรยาชูกำลังครับจักแม่นหยังต่อหยังพี้ ยาดีแล้ววะ โสมก็มีครับ บ่กล้ากินเลย อันนี้ ยามดลูก ของธรรมชาติ ต่อ ต่อขุม อิหยังนี่ โอ้ย หนูแห้ง หนูบ่ หนูแห้ง กินจั่งใดบุนี่ โอ้กล้วยคือสีงามแท้บุ สีชมพู
เดี๋ยวเขาสิซื้อซอย
หาของแปลกครับแต่ยังบ่มีโอ้ยต่อ
กล้วยเผือก
ต่อขุม
ข้าวทอง
นะครับตัวมัน ยุบยับยุบยับอยู่
น็อตหรือว่าบักกระทกโลก
เอายากเลยทั้งภูทั้งผาพุ่น
ถึง
ทั้งเขาพุ่นในขุมพุ่นเอายาก
บักอะ ซื้อว่าหยัง
ฮะเราจ่ายเงินแล้วบ่ แม่นหยังอะเนี่ย นอ นอหยังนี่ นอเหี้ยโอ้ย นอเหี้ย นี่บ่ มา เราซื้อยายไว้ลุงแม็ก แม่นอยู่บ่แม่กล้วยนะ มา เสียไปไว้รถ เฮ็ดอิหยังบุนี่ เฮ็ดอิหยังนี่แม่ เฮ็ดดัง เฮ็ดดังเฮ็ดป่าครับ เป็นขาวๆ กินแนวอะไรบุนี่ เป็นแกงบ่ ของเราบ่ มาใส่มือ มา หลายๆอย่างแฮง นี่บ่แม่ มา โอ้เราให้ดาบเอามาใส่นี่ใส่นี่ ดาบครับ อันหนึ่งเนี่ย โอ้กินบ่เป็น <laughs> บ่เคยกิน
เอามาเตานี่ไหม
เราบอกเอาหนูแห้งนี่แล้ววะ
ต้องอยากอายต้องอยาก
เอาหนูแห้งนี่แล้ววะ
หนูแหง
อืมตะยานโพด ประมาณนี้ครับบรรยากาศตลาดบันปูเมืองท่าโทมตลาดข้างทางตลาดชนเผ่าครับตลาดน้อยๆเนาะ คุยกันหูเรื่องแหน่บ่ฮู้เรื่องแหน่ครับ ประมาณนี้แหละของขายธรรมศาสตร์ของอยู่ของกินก็หน่อไว้หน่อตาวครับผักหน้าอย่างต่างๆเห็ดป่าว่าซั่น สี่โมงแลงนั่นล่ะครับจะได้ก็ฝากติดตามนำ สำหรับ อี พี นี้แล้วก็ อี พี ต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ